ลงเลยนะลูกขึ้นเต้นเอาซองเลย
เออเออ
ดำ
ขนาดนอนอยู่
จ้าย้ายจ้าย้ายกันนี่นะ
จ้าสวยๆจ้าสวยๆลูก
เออมันว่ากัดดอกลูกหลานมันว่ากัดดอก
จ้าจ้าจ้า
นี่คนกรุงเทพย่านมา
ย่าจ๋า
เนี่ย
จ้าก่อนเอ
คนกรุงเทพย่านมา
อ เออ
คนกรุงเทพย่านหมา
เอาให้ลุงให้ลุงอุ้มให้ลุงอุ้มให้ลุงอุ้มมาดีจ้าไป จ้าลุงยัง เอาเมียถือถือกล่องไว้ถือถือให้ซ่องให้เห็นนี่เห็นเห็นมันจ้ายังจ้ายังจ้าสวยๆเลยไหมนี่จ้าเมียไปนี่นี่นี่จ้าลุงก่อนจ้าลุงก่อน
แม่นาไปเพิ่นไปกรุงเทพอ่ะ นั่นน่ะ
เอ้ยขี้
มาเดียว
นั่น
สอ
จ้าแม่ยัง
อืม
แม่หนูแม่หนูจ้าสวยๆอ่ะไว้ดี
เอาไปยังพอเอ
มานี่อีอี้เขาอีใสไปเก็บเห็ดไปป่นเห็ดพอดีไอ้นั่งเหรียญมาอีนั่งเหรียญก็แซ่บหลาย
ย
พูดพูด
<laughs> ป่นเห็ดกับน้ำปลาร้าใส่คือว่าใส่หลายตัวมันเป็นหน่อยๆยังแข็งเข้มเนาะนี่สนองอย่าเป็นเข้มสนอง
ของพ่อเลี้ยง
เห็นไปไงวะ
พ่อยังบอกอยากเห็นบอกยังบอก